แต่วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านนะที่คีรีนิคมสุราษฎร์ธานี ให้ดูบรรยากาศนะครับในถนน ชนบทนะ แล้วก็ตรงนี้ข้างๆเนี่ยตรงอยู่ ตำบลถ้ำสิงขอน มันจะมีบ่อน้ำร้อนนะครับเรียกว่าบ่อน้ำร้อนถ้ำสิงขอน นะครับก็ตอนผมกลับบ้านก็จะมาที่เนี่ยบ่อยนะ แล้ววันนี้ตอนเช้านะครับเวลาประมาณสักเจ็ดโมงเช้า มันจะมี บ่อน้ำร้อนตรงนี้จริงๆมีมานานแล้วนะ ตั้งแต่ผมอยู่ตอนเด็กๆก็ ไม่ทันสังเกตเห็นเนาะ แล้วตอนนี้ก็ถือว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากแต่ว่า ถ้าพัฒนาได้กว่านี้ก็ดีนะแต่นี่มันเป็นการ ปรับปรุงใหม่นะครับก็มีคนมาใช้บริการดีดีมากๆเลยนะครับ มีคนมาตอนเช้าๆนะครับ นะเดี๋ยวผมถ่ายรอบๆบริเวณให้ดู ตรงนี้คือบ้านบ่อน้ำบ่อน้ำร้อนอยู่ที่ บ้านถ้ำสิงขอน คีรีนิคมสุราษฎร์นะครับ ก็เป็นบ่อมีสองบ่อนะบ่อแรกประมาณห้าเมตรบ่อที่สองกว้างสิบเมตร อุณหภูมิความร้อนประมาณหกสิบองศา นะครับ ก็นี่เป็นภาพรวมนะครับก็เป็นป่ารอบๆนะครับธรรมชาติที่นี่สวย นะ มันจะมาจาก มันจะมีตรงนี้ก็มีคลองน้ำใสด้วย นะครับคลองน้ำใส แต่ว่าอยู่อยู่ถึงก่อนนี้อันนี้มันจะเป็นเป็นลำธารแล้วก็ลงไปใน แม่น้ำพุมดวงนะครับ เนี่ย เห็นไหมอันนี้เป็นบ่อบ่อแรกบ่อเนี้ยเป็นบ่อหลัก นะ เป็นบ่อหลักแล้วก็ข้างล่างน้ำก็ไหลคนก็มาอาบน้ำกันแต่แถวนี้นะ นี่เป็น ทำไว้ บริการไม่มีค่าจ่ายเนาะ ชาวบ้านมาทำกันเองนะครับตรงนี้ถ้าโปรโมทดีๆผมว่าดีมากๆแต่ตอนนี้คนรู้จักเยอะนะ เริ่มรู้จักเยอะแต่ก่อนเงียบเชียบ สมัยก็ก่อน สมัยก่อนอันปล่อยรกร้าง นะคนมองไม่เห็นคุณค่านะตอนนี้ก็ทำดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นนะ ครับตรงนี้ก็เป็นป่า ตรงนี้สามารถเดินเข้าไปเดินเล่นในป่าเนี่ยเป็นต้นแม่น้ำนะต้นน้ำเนี่ยมันมัน เขาเรียกว่าเป็นลำธารเล็กๆนะครับเป็น เรียกคลองใช่ไหม นะครับมันก็จะ ไปรวมกับแม่น้ำพุมดวงข้างลงไปข้างล่างนะครับ เนี่ยตอนนี้เดินชมธรรมชาติได้เลย นะ นะเขาก็ทำ ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ ครับ นี่ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็ทำเป็นศาลเป็นอะไรด้วยเป็นป่า ที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ เนี่ย ครับข้างล่างนี่ก็เป็น คลองอ่ะไหลลงมาเรื่อยๆนะ คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่นี่สุดยอดมาก นะ ครับเนี่ยแล้วใครจะไปคิดว่ากลายเป็นบ่อน้ำร้อน นี่เขาก็ทำแต่ว่าตรงนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะ คือทำเป็นบ่อไว้แต่ไม่รู้ก็กลายไปไม่ได้ใช้บริการนะแต่ว่าตรงที่ สักครู่นะที่ผมให้ดูบ่อหลักๆนะนั่นนะคนมาใช้บริการกันเยอะ โดยเฉพาะช่วงเช้า อากาศดีด้วยนะที่นี่ ครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นบ่อเหมือนกันเนาะแต่มัน รู้สึกจะมีปัญหา ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ทำไว้แบบแบบแบบ ข้างล่างนะครับ ครับถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เลียบแม่น้ำพุมดวง นะครับเนี่ยตรงใกล้กับวัดถ้ำสิงขอนเชื่อมไปอำเภอคีรีรัฐนิคมได้ เส้นนี้จะผ่านที่หน้าบ้านผมด้วยนะ อ่า เป็นทางหลวงชนบทเดี๋ยวนี้การเดินทางสะดวกนะ นะครับแล้วก็เขาเพิ่งทำลาดปรับปรุงใหม่ นี่ริมอยู่ริมถนนเลยนะครับตรงบ่อน้ำร้อนเนี่ยนะครับ วัดถ้ำสิงขอนนะครับ สะพาน ตรงนี้เป็นคลองผมจำไม่ได้แล้วคลองมันเลาะน่าจะเป็นคลองมันเลาะนะเพราะว่า ตอนตอนเด็กๆก็ผ่านตรงนี้ตลอดนะแต่ไม่ไม่คิดว่าตรงนี้คือเป็นบ่อน้ำร้อนนะ นะบรรยากาศดีนะตอนเช้า ครับ ก็ ไม่ค่อยมีใคร วันนี้ก็มาอธิบายอ่ะได้เข้าใจขึ้นเนาะเผื่อใคร ฟังคลิปของผมเนี่ยถ้ามาที่นี่ก็ บ้าน ตำบลสิงขอนนะวัดถ้ำสิงขอน อำเภอคีรีรัฐนิคมเนี่ยนะครับห่างจากบ้านผมประมาณ สองกิโลกว่าๆท่านเองมันเป็นเขตต่อแดนนะครับ โอเคนะครับ